ฝนตกแดดออกก็ยังมีนกมาเกาะอยู่ที่บ้านของเราค่ะ อย่างนกคู่นี้นะคะ คือเจ้านกกาเหว่าค่ะ ตัวผู้ขนสีดำ ท่ามกลางบรรยากาศช่วงค่ำๆ ฝนตกปรอยๆแบบนี้ เขาก็ยังไม่หาที่หลบฝนเลยค่ะ เกาะอยู่ที่ต้นมะพร้าวสะบัดขนนิดๆหน่อยๆ นี่คงจะอวดว่าขนฉันปกป้องผิวข้างในได้ดีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องหลบ กระโดดไปมายกแยกอยู่ตรงนี้ ส่วนตัวเมียก็อยู่ไม่ไกลกันหรอกค่ะ ข้างๆกันนี้มีต้นมะละกอ ตัวเมียก็เกาะอยู่ แถมยังปล่อยอึออกมาอีกหนึ่งครั้ง โอ้โห นกกาเหว่าตัวผู้เกาะอยู่ที่ต้นมะพร้าว วันนี้เจอดีค่ะ นกเขาใหญ่เล่นงานเอาซะเลย คงจะไปตีลูกเขามาละสิ เจ้านกกาเหว่าใช่ไหม